ค่ะตอนนี้ได้พัสดุมาใหม่นะคะ
เนี่ย
เป็นกล่องนะคะ
แค่รู้
คือตั้งหน้าตั้งตาลอยมากโอเคสวัสดี EMS นะคะ
ตื่นเต้นมากเลย
เอาไกลมาดิ
เนี่ยค่ะ
มา
อันนี้
เรามาแกะกันนะคะ
สั่งจากร้านอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราให้
เดี๋ยวพี่ตัดเองพี่ตัดเองแค่
มา นี่เพิ่ง
เริ่มเลยค่ะเริ่มนะคะ
เนี่ยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
โอเค
เริ่มนะคะตัดตรงนี้เลยด้วย
ตัดโหลดตัดเชือกเลยมา
ตัดเลยละค่ะ จากเชือก
อุ้ยตื่นเต้นจนไกลไม่เข้าเลยอ่ะ
มัน รวมกับทุกคนนะคะ
ดู มีสามคนตัดจวก
ขอดูกันเลยค่ะ
โอ้ย
เลย
เข้าแล้วนะ
จ๋า
เดี๋ยวเรา
คะเมื่อไรจะ
ดูเดี๋ยว
มาดูกันเลยค่ะ
เปิดนะคะ
ตรงนี้เร็ว
จะเปิดเร็วๆเร็ว
อย่าเร่ง
มันตื่นเต้นอะ จริงๆกับพี่อยาก
ไม่รู้ว่าพี่ยังไม่ได้สั่งให้ไอติมเลยเดี๋ยวค่อยสั่งที่หน้าก็ได้เพราะพี่จะสั่งอีกรอบนึงอยู่
เนาะ เนาะพี่เนาะบัฟเฟอร์เลย
บัฟฟาโลเลย
ถ่ายคลิปอยู่นะคะถ่ายคลิปอยู่
เนี่ยค่ะ รวมกับทุกคนเลยนะคะ
แกะแต่ยากเมียมันเถอะ
เดี๋ยวเรารีวิวของเราด้วยของใครของมัน
ไม่เคยแกะเป็นกล่อง
เดี๋ยวพี่แกะเองพี่แกะเองคราวนี้นะ
เป็นกล่อง นี่แกะตรงนี้ให้มันออกเลย ตัดจวกเลย
โอ้ย
รู้สึกว่าเราตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ใครถามวะ
เนาะไม่มีใครถามฉันเลยขอโทษนะคะคลิปนี้
มันจะ
อาจจะพูดคำไม่ดีไปนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่นี้ละค่ะเต็มๆเลยค่ะ
โอ้ยแกะยากมากเลยเพราะว่าเที่ยวก่อนที่สั่งสกุชชี่มาก็เป็นซองไง
ตอนนั้นอ่ะ
จะแกะขาตรงนี้จวกเลยนะ
ตอน อันเก่าของพี่คนนี้
พี่ขอเก็บกล่องเองด้วย
มันอาจจะเป็นซองนะคะแต่เราสั่ง
ยังแกะบ่แล้ว
สามคำน่ะเราสั่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตมันแกะตัดยากมากเลย
มันแกะตัดยากมากเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยตัดอันตอนที่ว่าเราพูดอะไรออก
เอานี่ เอ้ยเงียบเงียบเดี๋ยวเขามาเราซาดิง ยังไม่หมด เอ้ย
แกะอีกนิดนึงแกะอีกนิดนึง
ไม่ได้เลย
ไม่รู้ว่าเขาจะ
ความตื่นเต้นหายไปไหน
เอาลงอย่าเพิ่งเช็ด
เอาลง
รู้สึกว่าเราหายใจไม่ออกนะคะ
หายใจไม่ทันเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
หายใจไม่ทันเลยเมื่อกี้เอาไปให้น้องดูแม่งนี่
เมื่อกี้
ก็เดี๋ยวขึ้นเลยอ่ะ
นอนอยู่เฉย ชิบได้แล้ว
ยัง
อะไรนอนเมื่อกี้เสื้อก็ไม่ใส่โอ้
อะไร เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะมันต้องตัดให้มันแบบเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวดู
เฮ้ย
อย่าคิดอย่าคิด อุ้ยตัดยากแต่เนี่ยมาทีเนาะ
อ๋อเฮ้ยไม่สุภาพแย่แล้ว
ไม่สุภาพเลยนะคะวันนี้
เดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้ เร็วๆเฮ้ย
นี่นะคะดู
เข้าใจอยู่ไหม
โอ้ยรู้สึกดีมาก
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะอันนี้ของจ๋า
จ๋าเอาลงแมน
เฮ้ย
เอาทำไมได้ดวงได้แบบเนี้ย
โอ้ยดูสิ
เฮ้ยพี่
อุ้ย
นี่ของใครเหรอ
มันกิ้งแล้วลงไปแม่อันนี้ของจ๋า
อันนี้ของใครเหรอจ๋า
มาดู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 มาไหม
อันนี้ของจ๋า
ไปเก็บมาแม่
เอาจัมโบ้ปันอันนี้ของใคร
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเดี๋ยวของเจ๊กัน
เฮ้ย
อันนี้นี่ของขอยจ๋าจ้ะ
พี่บัว
อันนี้อย่าเพิ่งไอเดียมอันนี้ของเรานะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ของเราค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่ง
อันนี้ก็
อุ้ยของแถม
ว้าวเอามา
เอา ไอ้ก็เห็นนะเอาให้น้องบุ๊ก
โอ้ยขี้โกเออให้น้องบุ๊ก
เอาอันนี้ซะของ
เอาละแผ่นดับเอา
เออใช่เราสั่งไม่เป็นไรหรอกอ๋อแต่คนในเคสนั้นภาพเป็นแบบนี้นะ
เอาเคสไม่เอา
แพนด้ามันจะนุ่ม
ดูไหม
แล้ว
มากเลยนะคะ
ล่ะ นะคะก็จะมีอันนี้
แพนด้านุ่มมากเลยของใคร
พี่เฟียของเฟียอันนี้
แพนด้านุ่มมาก
อุ้ยอันนี้มันเป็นของแถมไม่มีของแถม
ของแถมไว้นี่ก่อน
ไหนของ
บุ๊กเอาให้
อย่า
แถม
น้องบุ๊กด้วยพี่ให้น้องบุ๊กด้วย
เพิ่ง เอามานี่ก่อนเออ
เดี๋ยวมันร้องไห้ขัดพี่
โอ้ยพี่เฟียที่ซื้อให้ก็ทำ
อันนี้ของหนา
นี่โอ้ยพี่เฟียของซื้อ
ถือใครทีมัน
โอ้ยบุ๊กไปดูนู่นไป
อุ้ย หอม อะไร อยู่นี่แหละเดี๋ยว
ของพี่ของแท้เดียวเลยหนึ่ง
ดูหน่อยนี่จะรีวิวด้วยโอ้ยยังไม่ได้รีวิวเลยเห็นก็กรี๊ดกร๊าดกันใหญ่
ไม่ค่อยได้
ยา
นะคะอันนี้มันสโลอยู่นิดนึงนะ
เดี๋ยวพี่เอาของพี่ให้มาดูกันด้วยแบบบุ๊กเอาไปให้เดี๋ยวไปต้องเอาของเราไปเอาของพี่อันไหนนี่ของพี่เดี๋ยวพี่ยืมก่อนของเคสอันไหนบ้าง
นี่อันนี้ก็เหมือนกัน นี่อันนี้ก็ของพี่ นี่ โอเคจำบันกัน
อันนี้ของพี่หรือเปล่า
เออก็ของพี่ยังไงก็ลองพูดโอเคงั้นบ๊ายบายค่ะรู้สึกว่าจะเวอร์ไปแหละ
ไม่ใช่ของพี่เหรอที่